จอด มาดูแม่ได้อะไรมามั่งนี่เร็ว แม่ได้M100มาอีกแล้ว M100แล้วก็ขนมหมา ขนมหมา อันนี้ขนมแมว ขนมลูกๆเนาะ นี่ ขนมแมว ขนมหมา แล้วก็ขนมคน แล้วก็โค้ก3กล่อง แล้วก็อาหารแมว อาหารหมา แล้วก็ได้ตีนไก่มาด้วย แล้วก็ได้อันไตอันอิหยังเกาะ ไตไก่งวง ไตไก่งวงมันสิไตใหญ่เนาะ สิเอามาอัน มาผัดกินมักกินก็อย่างเนี่ย แล้วก็มีบักเขือ แล้วก็มีบักแตง แล้วก็ผักนั่นละแล้วก็ อีหยังล่ะ นี่ล่ะซ้ำนี่ล่ะ แล้วก็ซุปนี่ขาดบ่ได้ก็ซื้อมาสุกรอบละซุปนี่เนาะ ซุปอากาศมากกินหลายนี่อีหยัง อันน้ำอันนี้นั่น นี่ละนี่ละ แล้วก็ไอศครีม ขนาดหนาวไปได้ก็จะกินเด้เฮียนหลังนี่จังว่ามีแต่พูนอ้วนล่ะ แล้วก็บักทั่ว นี่ละตอนนี้ละอาหาร ส่วนมากมีแต่อาหารลูก อาหารลูกแล้วก็อาหารคนนี่ล่ะ ก็สิเป็นประมาณนี้ทุกอาทิตย์เนาะ ทุกสัปดาห์ก็สิซื้อประมาณนี้ล่ะ200 300เหรียญคือเก่าหั่นล่ะ เพราะว่ามันมีสัตว์เลี้ยงเนาะ ต้องซื้อขนมขนมให้เขานำลูกมา นี่นี่นี่เบิ่งเบิ่ง เบิ่งกัน ไปแจกกันด้วย กินเลยลูก ขนมไก่งวงตัวนั้น ผสมไก่งวงตัวนั้น หอมหอมเนี่ยเป็นเนื้อแท้นะ เนื้อไก่งวง ผสมกับอันนี้อย่างละซีดเซิร์ตอหย่างเขานั่นล่ะ มันก็ไปตะกินนั่นแหละเนาะโอ้ ไป เสียงพ่อกลนจอดได้ยินบ่ กินข้าวเร็ว หมามันดื้อ แจ็คเนาะ มันไปขโมยอะไรอีกวะน่ะ เด็กดื้อนะแจ็คเนาะ ไม่เหมือนพี่แจ็คเลยพี่แจ็คเนี่ยไม่ดื้อ ได้นั่นได้นี่มากัดซื่อๆแล้วไปกล่องอาหารมากินเหรอฮะแต่ไปกัดนะ ใครไปกินข้าวหนูไม่เอาใส่จานไว้แล้วไงเบิ้ง ดื้อหลาย ดื้อ ดื้อ มาขี้ดื้อ มาขี้ดื้อสมซื่อ มาขี้ดื้อ พี่แจ็คแสนดีของแม่นี่ เอา <laughs> ทำไมเด็กดีจังเลยลูกแม่นะ เด็กดีทั้งสองคนเลย เก็บบ้านช่วยแม่ไหม เก็บบ้านช่วยแม่ปะ ขนของไปทิ้งไปแล้ว กินเยอะแล้วขนมน่ะ กินขนมทั้งวันเลย ออกบ้านวันละเป็น10-20 รอบ กลับเข้ามาต้องได้ทุกรอบนะขนม เหมือนเด็กเลยเนาะ เด็กน้อย สอนยังไงก็ได้อย่างนั้นน่ะเนาะ กลับเข้ามาเนี่ยบอกมาเอาขนมมาสันแลนนั่งเลี้ยงถากันอยู่เลย จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ตัวนี้ตัวแสบไหม อ๋อตัวนี้ตัวแถบไหมนะเฮ้อตัวแถบแถบเนี่ยเฮ้อ ตาเป็นหมีแพนด้าเลยเนี่ยฮะ ตัวแถบแม่เหรอเนี่ยไอ้ตัวแฉบแฉบมาตัวแฉบแฉบแม่เหรอ อืม เอาดุกดุยอะดุกดุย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 เอา ให้หยอกหน่อยได้ไหม ตุ๊ดตุ๊ด ตุ๊ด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  ตุ๊ดตุ๊ดโอ้ <laughs> อุ้ยเฮ็ดหน้าเมินแม่เลยอุ้ย ทำหน้าเมินเหรอ อืม ขอถ่ายหน่อยเด้อ ขอถ่ายรูปหน่อยเด้อ แม่ได้อะไรมาให้หนูมั่งอุ้ย ได้ขนมแมวมาแต่ก็ไปแอบกินขนมแมวหมดเลย เขาจะกินหมดเลยนะของแมวของหมาก็ช่างเถอะอย่าให้เห็น ของแมวมันอร่อยนะลูกของตัวเองหมดแล้วนะ เพิ่งจะซื้อมาเมื่อคืนเนี่ย หมดไปแล้วถุงหนึ่งขนม ติดขนมนะเด็กติดขนมมึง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  แม่ขอถ่ายหน่อยเด้อแล้วพี่แจ็คก็ได้เด้อ ให้คุยกับพี่แจ็คก็ได้ พี่แจ็คเนาะ โอ้อย่าไปไล่เหมียวสิลูกอย่าไปไล่เหมียว จอด จอดมานี่เลย จอดมานี่เลยอย่าไปไล่เหมียวนะลูกมานี่มา จอดอย่าไล่เหมียวสิลูก เล่นไล่กันตุ่มตุ่มอยู่ ไปห้ามมันสิมันวิ่งไล่กันทำไมเนี่ย มาแจ็คเนาะมันวิ่งไล่กันทำไม หนวกหูเว้ย ไปกวนพี่เขา ไปเลย ไปเล่นกระดาษทิชชู่นะสกปรกนะ มาเอาขนมเร็วๆเล็กแจ็คเร็วเอาขนมเร็วแจ็คเร็ว แจ็คเนาะ